สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก Nebius Group N V หรือ N I B S ค่ะ
ครับผม
เป็นแพลตฟอร์มคลาวด์ที่เน้น เอ ไอ โดยเฉพาะเลย วันนี้เรามีข้อมูลครบเลยนะคะ ทั้งรายงานการเงิน ผลวิจัยตลาด แล้วก็มุมมองนักวิเคราะห์ด้วย
ครับ
ภารกิจเราวันนี้ก็คืออาอยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆเลยว่า N I B S เนี่ยเขายืนอยู่ตรงไหน ศักยภาพเป็นยังไง แล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างในตลาดโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่แบบกำลังบูมสุดๆ เลยตอนนี้
ใช่เลยครับ คือเปิดมาเนี่ยข้อมูลก็น่าสนใจมากเลยนะฮะ รายได้เขาโตถึง สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบปีต่อปีในไตรมาสล่าสุด
โห สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เอ่อค่อนข้างเห็นตรงกันว่าแนะนำซื้อแข็งแกร่งหรือ strong buy
อือหือ
แม้ว่าบริษัทจะยังไม่มีกำไรนะครับ ยังขาดทุนอยู่ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการแยกตัวออกมาจาก Yandex แล้วก็ไปจับมือเป็นพันธมิตรกับ NVIDIA ด้วยฮะ
โห ฟังดูมีอะไรให้คุยเยอะเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยไหมคะ N B I S ที่เราพูดถึงเนี่ย เออคือใครมาจากไหนกันแน่คะ
ครับ ตัว N B I S ที่เราคุยกันเนี่ยคือ Nebius Group N V นะครับ เป็นบริษัทสัญชาติดัตช์คือเขาทำแพลตฟอร์มคลาวด์ที่เน้นงาน เอ ไอ โดยเฉพาะเลย จุดเด่นคือเรื่องสภาพแวดล้อม จี พี ยู ที่ประสิทธิภาพสูงสูง
ค่ะ
แต่อันนี้ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าคนละตัวกับ N B I S ของรัฐบาลสหรัฐ หรือพวก N B I S D ที่เป็นเขตการศึกษา อันนั้นไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เข้าใจชัดเจนค่ะ คนละตัวกัน แล้วการที่เขาแยกตัวมาจาก Yandex ล่ะคะ อันนี้เหมือนเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ มีเบื้องหลังยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ คือบริษัทนี้จริง ๆ ก่อตั้งขึ้นมาหลังจากที่ Yandex N V เดิมเนี่ยเขาขายสินทรัพย์ส่วนใหญ่ในรัสเซียออกไป
อ๋อ
ครับ แล้วก็เหมือนตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา เพื่อจะมาโฟกัสตลาดต่างประเทศเต็มตัวเลย โมเดลธุรกิจก็คือให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ แบบครบวงจรเลย มีทั้งคลัสเตอร์ จี พี ยู แพลตฟอร์มเครื่องมือต่างๆ
ค่ะ
เขาก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ว่าอยากสร้างรายได้ประจำให้ได้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน ถึง พัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า
อือฮึ
แต่ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเอ่อลงทุนหนักก็เลยยังขาดทุนอยู่
น่าสนใจค่ะที่แยกตัวมาเน้นตลาดต่างประเทศ แล้วอะไรคือเหมือนเป็นหมัดเด็ด หรือบริการที่ทำให้ N B I S เขาแตกต่างจากคู่แข่งรายอื่น ๆ ในตลาดโลกตอนนี้คะ โดยเฉพาะเรื่องที่จับมือกับ NVIDIA ด้วย
ครับ จุดแข็งหลัก ๆ เลยก็คือเรื่องสภาพแวดล้อม จี พี ยู ที่ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ อย่างที่บอกไป แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เขาเป็นรายแรกในยุโรปนะครับ ที่ให้บริการชิป NVIDIA ตัวล่าสุดเลยคือ จี บี สองร้อย Super Chip
ว้าว
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ยังพัฒนาพวกแพลตฟอร์มเสริมอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น คลัสเตอร์ที่จัดการด้วย Slurm ซึ่งเป็นระบบที่นิยมมากในงานประมวลผลหนัก ๆ หรือพวก Object Storage แล้วก็เครื่องมือพัฒนา M L อย่าง MLflow กับ Jupyter Lab
ค่ะ
คนที่นำทีมก็คือ Arkady Volozh ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Yandex เดิมก็เก่าประสบการณ์อยู่แล้ว แล้วก็มีโครงสร้างการกำกับดูแลกิจการที่ดีด้วยครับ
การเป็นพันธมิตรกับ NVIDIA นี่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ คือ NVIDIA ไม่ใช่แค่เป็น Launch Partner ที่ได้ใช้ชิปรุ่นใหม่ ๆ ก่อนใครเท่านั้นนะฮะ แต่ว่า NVIDIA เองเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นผู้ลงทุนใน Nebius ด้วย
อ้อจริงเหรอคะ
ครับผม อันนี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี แล้วก็ทิศทางของบริษัทได้ชัดเจนเลย
โอ้แสดงว่ามีทั้งเทคโนโลยีที่น่าสนใจแล้วก็ partner ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ทีนี้เรามาดูภาพรวมตลาดโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ กันบ้างดีกว่าค่ะ ตลาดนี้มันใหญ่แค่ไหน แล้วใครแข่งกับใครในสนามนี้บ้างคะ
ตลาดนี้เอ่อคาดการณ์กันว่าจะโตแบบระเบิดเลยครับ คือจากประมาณ สี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
คาดการณ์กันว่าอาจจะพุ่งไปเกือบ สองร้อย พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ หรือบางรายงานมองไปไกลถึงเกือบ ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบสี่ เลยนะครับ
โห ตัวเลขต่างกันเยอะแต่ก็คือโตเร็วมาก
หลักๆ ก็มาจากการที่องค์กรต่างๆ เริ่มเอา เอ ไอ ไปใช้ในงานจริงจังมากขึ้น หรือที่เรียกว่า production นะครับ แล้วก็การเข้าถึงฮาร์ดแวร์แรงๆ ผ่านคลาวด์มันง่ายขึ้น ความต้องการพลังประมวลผลมหาศาล แล้วก็การใช้พวก Machine Learning Deep Learning เอ็น แอล พี ที่มันแพร่หลายขึ้นเรื่อย
แล้วการแข่งขันล่ะคะ ดูท่าจะดูเดือดน่าดูเลย
ๆ ดุเดือดมากครับ เป็นศึกระหว่างเอ่อยักษ์ใหญ่เจ้าเดิม พวก เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud
ค่ะ
กับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เน้น เอ ไอ เฉพาะทางอย่าง Nebius หรือว่า CoreWeave ซึ่ง CoreWeave นี่ก็เป็นอีกเจ้าที่โตเร็วมาก ๆ เหมือนกัน มีศูนย์ข้อมูลเยอะเลย
อ๋อ
กลยุทธ์ของ Nebius ที่เน้น จี พี ยู เป็นหลักเนี่ย ก็ถือว่าสอดคล้องกับตลาดดีนะครับ เพราะข้อมูลก็ชี้ว่า จี พี ยู นี่สร้างรายได้เกินครึ่งเลย ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของตลาดโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ในปีนี้
โห ต้องมารับมือกับยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขการเงินกันบ้างค่ะ ที่บอกว่ารายได้โตแรงมาก แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ สถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย รายได้โต สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริง แต่ ห้าสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ว่า คิว โฟร์ ปีก่อนหน้าจะต่ำกว่าคาดไปนิดหน่อย
อืม
แต่ก็ยังขาดทุนสุทธิอยู่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์ ก็สะท้อนว่ายังอยู่ในช่วงลงทุนหนักจริง ๆ ครับ เป้าหมายสำคัญที่ทางบริษัทและก็ตลาดจับตามองมาก ๆ เลย ก็คือตัว Adjusted EBITDA
ค่ะ ตัวนี้สำคัญ
ใช่ครับ หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อม ค่าตัดจำหน่ายที่ปรับปรุงแล้ว ซึ่งมันจะสะท้อนกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้ดีกว่า เขาต้องทำให้ตัวนี้กลับมาเป็นบวกให้ได้ ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ
ขาดทุนเยอะเหมือนกัน แต่เหมือนจะยังไม่ค่อยน่าห่วงเรื่องสภาพคล่องเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเขามีเงินสดในมือเยอะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า พันล้านดอลลาร์ใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมา
โห เยอะมาก
ครับ อันนี้ก็ช่วยเป็นกันชนได้ดีเลย ในช่วงที่ยังต้องลงทุนเยอะ ๆ แบบนี้ แต่พอหันมาดูเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่า อันนี้น่าคิดเหมือนกันครับ เพราะถือว่าสูงมาก
สูงยังไงคะ
อัตราส่วนราคาต่อยอดขายคาดการณ์ล่วงหน้าหรือ forward พี เอส นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า เท่า เทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่แค่ประมาณ สี่ เท่าเอง
Forward พี เอส สิบเอ็ด เท่า นี่เหมือนตลาดกำลังเดิมพันหนักมากเลยนะคะว่า NBIS จะต้องโตเร็วมากๆ แล้วก็ต้องรักษาระดับนั้นไปเรื่อยๆ เลย แล้วนักวิเคราะห์เขามองแนวโน้มระยะสั้นกับระยะยาวยังไงบ้างคะ มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ถ้ามองระยะสั้นๆ สัก สามถึงหก เดือนข้างหน้าเนี่ย มุมมองค่อนข้างบวกมากครับ ส่วนใหญ่ยังแนะนำ strong buy อยู่ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยก็อยู่แถวๆ หกสิบหกจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ซึ่งก็ชี้ว่าอาจจะมีupside ได้อีก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ล่าสุด Goldman Sachs ก็เพิ่งเข้ามาให้เป้า หกสิบแปด ดอลลาร์ ปัจจัยหนุนหลักๆ ก็คือ การลุ้นให้บริษัททำ adjusted EBITDA เป็นบวกให้ได้ตามเป้า แล้วก็การดำเนินงานตามแผนที่ร่วมมือกับ NVIDIA นะครับ ให้เป็นไปตามแผน
แล้วถ้ามองยาวๆไปเลยล่ะคะ โอกาสและความท้าทายอยู่ตรงไหนบ้าง
ระยะยาวเนี่ย Nebius เขาพยายามวางตัวเองเป็นผู้เล่นในกลุ่มที่เรียกว่า Neo Cloud
Neo Cloud
ใช่ครับ คือเป็นคลาวด์เฉพาะทางยุคใหม่สำหรับงาน เอ ไอ โดยเฉพาะ เขาก็มีแผนจะขยายไปทั่วโลก ทั้งในยุโรป ซึ่งตอนนี้มีศูนย์ข้อมูลที่ฟินแลนด์แล้ว แล้วก็มองโอกาสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลางแอฟริกาด้วย
ค่ะ
การเน้นสร้างรายได้ประจำ แล้วก็อาจจะต่อยอดไปธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันอย่างเช่น เอ ไอ Cyber Security พวกนี้ก็เป็นโอกาสครับ แต่ความเสี่ยงก็เยอะตามไปด้วย
มีอะไรบ้างคะความเสี่ยง
ก็มีตั้งแต่การแข่งขันที่รุนแรงมาก ๆ อย่างที่คุยกัน เส้นทางสู่การทำกำไรที่ยังท้าทายอยู่ เรื่องการใช้เงินสด valuation ที่สูงปรี๊ดตอนนี้ การพึ่งพา จี พี ยู ซึ่งอาจจะขาดแคลนได้ หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่ว่าในระยะยาวมาก ๆ เนี่ย จี พี ยู อาจจะล้นตลาดก็ได้ ใครจะรู้ รวมถึงเรื่องกฎระเบียบต่าง ๆ ด้วยครับ
เทคโนโลยีเฉพาะทาง ความร่วมมือกับ NVIDIA แล้วก็การเติบโตของรายได้ที่แบบ โอ้โห น่าประทับใจมาก แต่ก็ต้องฝ่าฟันการแข่งขันที่หนักหน่วง ต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องกำไร แล้วก็ต้องแบกรับความคาดหวังที่สูงลิ่วจาก valuation ด้วย
ครับ การเจาะลึกครั้ง
นี้ก็น่าจะช่วยให้พอเห็นภาพนะครับ ของผู้เล่นเฉพาะทาง
ในตลาดโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นเลย ทั้ง dynamic ระหว่างผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ตัวชี้วัดทางการเงินสำคัญสำคัญที่นักลงทุนมักจะใช้ประเมินหุ้น tech growth สูงแบบนี้
ค่ะ และนี่ก็คือประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะคะ ในขณะที่ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยต่างก็เร่งลงทุนสร้างศูนย์ข้อมูล ติดตั้ง จี พี ยู กันมหาศาลเลย เพราะกลัวว่าจะตกรถไฟ เอ ไอ หรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในระยะยาวจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การแข่งขันจากคู่แข่ง แต่เป็นภาวะอุปทาน จี พี ยู ล้นตลาดในอนาคตหรือเปล่า ที่อาจจะกดดันราคาค่าบริการให้ต่ำลงสำหรับทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้เล่นที่ดูแข็งแกร่งมาก ๆ อย่าง Nebius มันจะเป็นไปได้แค่ไหนคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ